ข้างหน้าเป็นบิ๊กซีแล้วนะครับเปิดไฟเลี้ยวซ้ายเลยนะครับเดี๋ยวหาที่จอดถอยเข้าซองที่บิ๊กซีกันนะ อ๋อนี่คือโรงพยาบาลบางพลีนะครับอยู่ใกล้ๆกับบิ๊กซี มองกระจกซ้ายนะครับ พอซ้ายอยู่ข้างหลังไม่เป็นไรยังไม่ได้แซกมาจากทางด้านซ้าย โอเค
ไปซ้ายไปขวาเดียว
ลงไปไหนดิ ไปซ้ายไหม
เอาไปซ้ายแล้วไปใต้อาคารแล้ว
เพราะว่าลานจอดรถด้านนอกนี่คงจะเต็มแล้วล่ะ
มันขับยากกันนะรถกระบะเนี่ยมันยาว
ใช่ครับ
รถเก๋งเนี่ยปุ๊บปุ๊บปุ๊บเลยอ่ะ
ใช่เคยขับแจ๊สเกียร์ออโต้มาแล้วก็ง่ายเลย พอมาเจอรถกระบะนี่ จากคันเล็กใช่จากคันเล็กมาขับคันใหญ่นี่จะยากถ้าขับคันใหญ่ไปหาคันเล็กนี่สบาย
ยาวเลย
ง่ายเลย
มันยากนะกะไม่ถูกเลยว่าไปซ้ายหรือไปขวา จอดรถไหนเอาไม่จอดไปนี่แหละ
เอาตรงไปก่อนตรงไปนี่ข้างกระบะคันนี้เลยช้าๆหยุดก่อนหยุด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 โอเคหยุดตรงนี้กำลังตามมาไหม
ตามหลังมา
มีไหม
เนี่ยมีตามมา
เดี๋ยวแป๊บหนึ่งขึ้นไปตั้งหลักก่อน โอเคให้เขาไปก่อนนะเดี๋ยวเราถอยกลับไปใหม่ นะเดี๋ยวถอยไปตั้งหลักใหม่
เอาช่องไหนครับ
นี่เอาช่องนี้ช่องระหว่างกระบะคันนี้ ถอยเลยครับถอยเลยถอยไปตั้งหลักก่อนนะน้องบุ๋มถอยไปตั้งหลักก่อน ถอยไปนิดนึงถอยไปนิดถอยไปยาวๆหน่อยครับถอยไปยาวๆหน่อย พอโอเคครับ
เราจะเอาช่องตรงสีดำใช่ไหม
ใช่นะครับเดี๋ยวครูจะให้น้องบูมนะครับถอย ให้อยู่ตรงกลางระหว่างรถกระบะคันสีดำนะครับ ทางด้านซ้ายและด้านขวาเลยนะ กระบะคันสีดำคันแรกเนี่ยครูจะเรียกว่าเป็นคันที่1นะครับช่องที่น้องบูมถอยเนี่ยนะครับตรงกลางคือช่องที่2นะก็คือคันที่2นะกระบะที่เลยไปอีกคันนึงก็คันที่3นะครับ ตอนนี้นะครับเดี๋ยวเราน้องบูมเดินหน้าไปตรงๆนะครับจะใช้วิธีแบบว่า ถอยเข้าซองรัศมีกว้างนะครับเดี๋ยวให้เราเดินหน้าไปนะครับ นี่คือคันที่1นะ ให้ข้างรถห่างจากแนวหน้ารถเขาประมาณเมตรหนึ่งนี่คือช่องที่2นี่คือคันเราถอยแล้วจะเป็นคันที่2นะนี่คือ คันที่3ให้หัวไหล่ซ้ายมาอยู่ตรงของรถเก๋งคันนี้เลย โอเคหยุดนี่รถเก๋งนี่คือคันที่เท่าไหร่
สี่
4ถูกต้องเพราะว่าเราจะหัก หัวรถไปทางขวานะครับเป็นแบบรัศมีกว้างนะครับเพราะพื้นที่ตรงกลางเนี่ยค่อนข้างกว้างนะครับเอาหักขวาให้สุดเลยนะน้องบูมมองกระจกขวาครับมีใครไหม
มีรถมาครับ
มีรถคันสีแดงกำลังมารอให้เขาไปก่อนนะ มีมอเตอร์ไซค์มาอีกคันหนึ่ง มีรถคันสีขาวมาอีกคันหนึ่งรอแป๊บหนึ่ง โอเคครับมองข้างหน้าแล้วมองกระจกนี่ครับเอาพอเห็นช่องยัง
เห็นแล้ว
เห็นช่องแล้วนะโอเคคืนไปเลยก่อน นะครับให้รถเรานะให้ท้ายรถทางด้านซ้ายนะครับอยู่ตรงกลางๆช่องไว้โอเคเข้าเกียร์ R ถอยหลังนะครับแล้วมองกระจกซ้ายน้องบูโอเคปล่อยรถไหล นะครับปล่อยรถไหลนะครับเอาแล้วก็ปล่อยรถไหลครับแล้วก็หักซ้ายไปหนึ่งรอบเป็นทุนไว้ก่อน โอเคหนึ่งรอบนะอย่าเพิ่งเยอะนะครับโอเคถอยต่อครับน้องบูถอยต่อ ถ้าเห็นว่าห่างเราก็หักเพิ่มอีกหักเพิ่มอีกถ้าห่างเยอะเราหักสุดได้เลยครับโอเค แล้วมองกระจกซ้าย ปล่อยรถไหลนะแต่ถ้าหักสุดไปสมมติพอก่อนถ้าหักสุดเกินไปเยอะเกินไปเอาคลายออกไปทางขวาคลายออกไปครับคลายออกไปอีกรอบนึงคลายออกไปอีกรอบนึงคลายไปให้ล้อมันตรงก่อนหมุนคืนกลับไปสองพวงมาลัยกลับไปสองรอบเพื่อให้ล้อตรงก่อนโอเคแล้วถอยต่อ พอท้ายรถเริ่มล้ำเข้าไปแล้วโอเคได้แล้วครับหักซ้ายสุดเมื่อกี้ถือว่าเป็นวิธีการแก้ไขนะครับโอเคพอซ้ายไม่ชนแล้วน้องบูมมองขวาเลยนะครับมองขวาเลยนะเนี่ยซ้ายไม่ชนแล้วนะครับไม่ต้องไปมองละมองขวามองขวาจะเห็นอะไรก่อน เห็นหน้ารถเขาถอยต่อครับ เห็นกลางรถเขานะครับถอยต่อครับ พอสมมุติถอยต่อไม่ได้นะครับ คืนมาได้กลับ1 2โอเคเข้าเกียร์ดี แล้วก็หมุนขวาไปให้สุดเลยครับ สุดเลยนะขึ้นไปตั้งหลักไม้มองไปข้างหน้าแล้วมองกระจกซ้ายขวาเอาพอเห็นช่องแล้วนี่เห็นไหมได้แล้วเอาขึ้นกลับก่อนแล้วก็เข้าเกียร์ถอยหลัง ถอยลงไปครับน้องบูมถอยลงไปตรงๆก่อนนะ โอเคถอยไปครับถอยไปก่อนน้องบูมถอยไปเรื่อยๆเห็นไหมท้ายรถเรามาทางด้านไหนขวาใช่ไหมเอียงด้านไหนมองด้านนั้นหักด้านตรงข้ามโอเคเอียงขวามองขวาถูกครับหมุนซ้ายอีกถ้าไม่พอหมุนอีกค้างไว้แค่นี้ นะครับอันนี้ไปหมับหมุนไปรอบครึ่งเลยนะอย่าเพิ่งไปคืนอย่าเพิ่งไปคืนเราจะคืนมือนิ่งไว้มือนิ่งไว้มือนิ่งตรงพวงมาลัยไว้นะเราจะคืนต่อเมื่อรถเราตรง นะครับให้ข้างรถด้านขวาขนานกับเส้นสีขาวอีกนิดนึง พอหยุดสวยเลยนะครับ โอเคนะแล้วก็ถอยหลังครับคืนพวงมาลัยตรงนะครับเมื่อกี้เราหัก แล้วก็คืนพวงมาลัยกลับมาสองรอบโอเคถอยหลังครับ โอเคดูหน้ารถด้วยนะหน้ารถอย่าล้ำเลยไปนะครับถ้าเป็นกระบะพอแค่นี้ก่อนถ้าเป็นกระบะช่วงยาวใกล้เคียงกันนะครับเรากระจกเราตรงกับกระจกเขาก็ได้ นะครับเข้าเกียร์ N ก่อนแล้วดึงเบรกมือนะ ลงไปดูกันครับพอแค่นี้ก่อน โอเคเข้าเกียร์ N แล้วดึงเบรกมือลงไปดูกัน โอเคนะครับท้ายรถเราก็ อย่าล้ำ ตรงแนวเส้นสีขาวเห็นไหม ก็จะใกล้เคียงกัน นะครับโอเคนะเขาถอยมาก็ นะครับอย่าล้ำมาทางเส้นสีขาวเหมือนกันนะท้ายรถก็ได้ไม่ชนกันมาดูข้างหน้านิดนึง หน้ารถเราก็จะอยู่ใกล้เคียงกับหน้ารถเขาหมดเลย
ใช่ครับ
โอเคนะครับนี่ก็ใกล้เคียงกันเลยนั้นหน้ารถเนี่ยไม่ควรจะเลยเส้นสีขาวแนวเส้นสีขาว นะครับ ก็โอเคนี่ก็คือการถอยหลังเข้าซองนะ ทางด้านไหนเอ่ยทางด้านซ้ายเดี๋ยวเราจะ เลี้ยวซ้ายออกไป เมื่อกี้เรามาจากทางด้านขวาใช่ไหม
ครับ
เวลาเราจะเลี้ยวไปก็เลี้ยวไปทางด้านซ้าย สมมติว่าเราซื้อของเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับน้องบุญนะ เข้าเกียร์ดีนำเบรกมือลงโอเคมองรถทางขวามีใครมาไหมปล่อยรถไหลก่อนช้าๆนะตอนนี้อย่าเพิ่งหักพวงมาลัยน้องบูมครับมองขวาไม่มีแล้วมองนี่ก่อนช้าๆช้าๆหยุดก่อนหยุดก่อนให้กระจกมองข้างของเรานะครับเนี่ยทางด้านซ้ายนะอยู่ประมาณไฟหน้าด้านขวาของรถคันนี้คือคันทางด้านซ้ายเพราะเราจะเลี้ยวซ้ายออกถูกไหม รถทางขวามือเนี่ยไม่ต้องไปเน้นมองเลยเนี่ยที่เขาจอดอยู่นะเพราะเราจะเลี้ยวไหนครับเลี้ยวซ้ายใช่ไหมท้ายรถเราจะบิดไปทางด้านซ้ายเพราะนั้นเราต้องดูข้างรถทางด้านซ้ายนะครับว่าจะเบียดรถที่จอดอยู่ทางด้านซ้ายนี้หรือเปล่านะโอเคพอกระจกนะครับอยู่ตรงกับ ไฟหน้าเขาแล้วนะปล่อยรถไหลด้วยนะครับปล่อยรถไหลแล้วก็หักซ้ายแล้วครับหักเลยครับหักสุดเลยได้ไหมสุดเลยพ้นไหมครับ พ้นแล้วนะครับเดินหน้าขึ้นไปตั้งหลักก่อนแล้วก็เดี๋ยวจะให้หยุดรถนะครับโอเคพอ นะครับโอเคพอแค่นี้ก่อนนะนี่คือการ ถอยหลังเข้าซองด้านไหนครับน้องบูม
ซ้ายครับ
ด้านซ้ายนะครับพร้อมกับขับออกเป็นด้านซ้ายนะโอเคครับเดี๋ยวครูจะให้น้องบูมนะครับถอยหลังเข้าซองทางด้านซ้ายนี่นะระหว่างรถกระบะคันสีดำนะครับทางด้านซ้ายด้านขวานะครับ โอเคเดี๋ยวรอรถข้างหลังก่อนน้องบูมรอรถข้างหลังให้เขาไปก่อนนะโอเคไปได้เลยครับ ให้ข้างรถทางด้านซ้ายนะครับห่างจากแนวหน้ารถเขาประมาณเมตรหนึ่งนะจัดรถใหม่ครับโอเคสวยครับ โอเคคันดำนี่คันที่หนึ่งนะหักขวานิดนึงน้องบูมนี่คือช่องที่สองคือคันเรานะครับนี่คือคันที่สามให้หัวไหล่ซ้ายอยู่ตรงกับป้ายทะเบียนรถเก๋งคันนี้เลยก็คือคันที่สี่ นะครับ โอเคได้ยังโอเคได้แล้วหักขวาสุดเลยเราจะถอยเข้าซองแบบรัศมีกว้างนะหักสุดเลยครับมองทางขวาไม่มีใครเดินหน้ามองข้างหน้าครับน้องบูมแล้วมองกระจกซ้าย พอเห็นช่องยัง เห็นช่องแล้วนะโอเคเห็นช่องแล้วคืนอะไรกลับน้องบูมคืนอะไรกลับ แล้วถอยเข้าเกียร์อาถอยหลัง ถอยไปครับถอยไปแล้วมองกระจกซ้ายโอเคหมุนซ้ายหนึ่งรอบก่อน ช้าๆค้างไว้ก่อนนะ ได้ไหม ถอยต่อครับ ถ้ามันใกล้เกินไปคลายออกมาก่อนคืนกลับตรงเหมือนเดิม โอเคอีกคืนให้ล้อตรงก่อนโอเคแล้วถอยกลับไปใหม่ถอยไปตรงๆนะ ถอยอีกครับถอยอีกอีกอีก อีกโอเคไม่ได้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 น้องบูมไม่ได้ต้องขึ้นมาตั้งหลักใหม่ ขึ้นมาตั้งหลักใหม่ดูรถโอเคเลี้ยวซ้ายขึ้นมาตั้งหลักใหม่ ไม่ได้ ใกล้เกินไป โอเค โอเคถอยใหม่ถอยใหม่ ถอยใหม่ให้หัวไหล่ตรงกับป้ายทะเบียนรถเก๋งคันนี้ใหม่คือคันที่4โอเคแล้วก็เข้าเกียร์ดี หักขวา โอเคแล้วมองมุมนี้อย่าให้ท้ายรถมันแคบเกินเดินหน้าไปครับถ้าท้ายแคบเกินมุมจะถอยจะยาก อีกนิดนึง พอโอเคประมาณนี้นะ โอเคเข้าเกียร์ถอยหลัง แล้วก็ถอยลงไป หักซ้ายหนึ่งรอบก่อนโอเคแล้วมองกระจกนะครับหนึ่งรอบค้างไว้ก่อนนะ โอเคถอยไปเรื่อยๆกำลังสวยเลยถ้าห่างหักเพิ่มได้สุดเลยนะครับสุดเลย สุดเลยครับสุดเลยได้ไหมสุดแล้วได้ไหม ถ้าใกล้เกินไปก็คลายคืนล้อตรงก่อนถูกต้องคืนล้อตรงก่อนยังไม่ล้อยังไม่ตรงโอเคแล้วถอยลงไปอีก โอเคอีกครับอีกนิดนึง ได้ครับหักซ้ายสุดเลยคราวนี้สวยเลยครับซ้ายไม่ชนแน่นอนแล้ว ดูขวาด้วย มองขวาเห็นไหมจะเห็นหน้ารถเขานะ เห็นหน้ารถเขาเห็นกลางรถเขาถอยต่อ ถ้ายังถอยต่อได้ถอยต่อเราจะรู้ได้ไงว่าไม่ชนรถเขามองจากกระจกขวาเห็นท้ายรถเขายังถอยได้อีก อีกครับถอยได้อีก ถอยได้ครับน้องบูมถอยได้อีกถอยได้ครับถอยไปเรื่อยๆก่อน อันเนี้ยถ้าถอยต่อไปนะไม่ชนหรอกแต่เพียงแต่ว่าเราจะเปิดประตูยากโอเคขึ้นหน้าตั้งหลักคือล้อตรงก่อนหน้ารถเอียงไหนครับ เอียงซ้ายใช่ไหมเอาหักขวาครับหักขวา แล้วก็มองไปข้างหน้าดูรถทางขวาทางซ้ายด้วย เดินหน้าให้ตรงนะครับ แล้วดูมองข้างหน้ามองกระจกซ้ายขวาด้วยให้ตัวรถขนานกับแนวเส้นสีขาวด้านซ้ายขวาโอเคสวยแล้ว ถอยหลังเลยครับถอยหลังเลย รถเอียงซ้ายมาหน่อยหักขวานิดนึงหักขวาแต่งรถหน่อยหักขวาไปรอบนึงโอเคดีครับให้มันบิดไปก่อน แล้วก็คืนกลับโอเคแล้วก็หักซ้ายหนึ่งรอบหักซ้ายหนึ่งรอบครับชดเชยสวยครับสวยจัดรถให้ตรงและสวยเลย รถตรงยางคืนอะไรกลับ คืนอะไรกลับครับไม่ใช่เมื่อกี้ ใช่ครับเมื่อกี้เราหักทางด้านซ้ายต้องคืนขวาโอเคพอ นะครับ อย่าให้ท้ายรถล้ำไปเลยแนวเส้นสีขาวตรงนี้นะ โอเคครับลองลงมาดูครับน้องบูมลงมาดู ได้ไหมได้เนาะ แล้วก็ข้างหน้าก็จะไม่เลยแนวเส้นข้างหน้าอย่าให้เลยแนว ตรงหัวเส้นสีขาวตรงนี้นะครับ ก็โอเคป่านนี้ก็ได้นะครับใช้ได้เลยนะครับนี่คือการถอยหลังเข้าซองทางด้านซ้ายนะครับแบบรัศมีกว้างนะครับ โอเคเอาลองขับออกดูครับลองขับออก ให้กระจกมองข้างด้านซ้ายนี่นะอยู่ตรงไฟหน้าด้านขวาของรถกระบะคันซ้ายมือเราเนี่ยนะครับให้ตรงกันแบบนั้นนี้เลยนะกระจกกับไฟเขาตรงกันแล้วเราก็ปล่อยรถไหลก็หักซ้ายได้เลยนะครับถ้าเห็นว่ามองจากกระจกว่าเห็นว่าท้ายรถเราห่างจากหน้ารถเขาเยอะเราก็หักซ้ายสุดได้เลย อีกครับอีก ได้ยังปล่อยรถไหลหักซ้ายสุดเลยได้ไหมแล้วมองกระจกซ้ายด้วยนะว่าพ้นเขาหรือเปล่า โอเค นะครับ นี่คือการถอยหลังเข้าซองในด้านซ้ายพร้อมกับวิธีการขับออกนะครับยังไงเพื่อนๆเห็นคลิปนี้ลองไปฝึกดูนะครับสวัสดีครับ